ประธานเซี่ย วันนี้คุณมีประชุมสองครั้ง ห้องประชุมใหญ่ตอนบ่ายสามฉันจองไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
สิงวินยังไม่มาบริษัทอีกเหรอ
สิงวินมาแล้วค่ะ
ให้เขามาหาผมด้วยนะ
อ๋อค่ะ
ประธานเซี่ยเรียกฉันเหรอคะ
ยังโกรธอยู่เหรอ
รายงานฉันส่งไปให้ในอีเมลคุณแล้ว ถ้าคุณเห็นว่าไม่มีปัญหาอะไร พวกเราจะได้คุยงานกันต่อและทำตัวอย่างออกมา ถ้าไม่มีอะไรแล้วขอตัวนะคะ
เดี๋ยวก่อน เธอเอาอารมณ์อกหักมาใช้ในการทำงานแบบนี้เป็นการกระทำที่เด็กมาก
ประธานเซี่ยคะ ถ้าคุณคิดว่าการกระทำและคำพูดของฉันไม่ได้มาตรฐานพนักงานของ ที ไอ จี เดี๋ยวฉันออกไปดูคู่มือและปรับปรุงตัว ขอตัวก่อนนะคะ
เอ้ย ไม่ได้หมายความอย่างนั้นสักหน่อยอะ
สวัสดีครับประธานเซี่ย
เดี๋ยวก่อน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 ขอบคุณค่ะประธานเสียสิงมินเราเข้ามาสิ
ฉันไปตัวต่อไปก็ได้
ไม่เอาสิตอนนี้คนใช้ลิฟต์เยอะเข้ามาเถอะนะ
ไม่ไปก็อย่าทำให้คนอื่นเสียเวลา
สิงวินสิงวิน สิงวิน
ไปจริงเหรอเนี่ย
สิงวิน
สวัสดีค่ะ
นั่นน่ะสินะ
ก็ไม่ถูก
ฉันคิด
อะไรกัน
นะ
ว่าแบบนี้น่าจะดี
เนี่ย
แผนฉันเนี่ยดีแล้ว
กว่านะ
นั่นสิฮะ
ทำตามเถอะ
แล้วจะไปได้ยังไง
นี้มันไม่
แต่
เนี่ย
เห็นจะเข้าใจ
นี่มันไม่ถูกต้อง
ใช่
อะไรเลย
นะ
เล่าจะพูดอะไร
อะ
ไม่เห็น
ได้
ด้วย
ด้วยเลย
ที่ไหน
ได้ไหมแต่เถียงเนี่ย
อะไรเนี่ย หน่อยสิ
ฟังกันหน่อยสิคุณ
นี่มันใช้ไม่ได้
ฮัลโหลค่ะ ประธานเซี่ย
เอมี่ชงกาแฟมาให้แก้วหนึ่ง
อ๋อ เดี๋ยวฉันทำให้เลยค่ะ
เออไม่ต้องแล้วเดี๋ยวผมจัดการเอง
อ๋อ เฮ้ยดูสิ ดูสิ ดูสิ ออกมาอีกแล้ว ฉันจะบอกให้นะ แค่เรื่องกาแฟเนี่ย ฉันชงยังไงก็ไม่พอใจ
ชรสปากเขาประหลาดจะตาย อเมริกาโน่ใช้น้ำสี่แก้ว เมล็ดกาแฟหกแก้วจะได้ขมๆนะ
ไปชงสิ ประธานเซี่ย สิงวินบอกว่าจะชงกาแฟให้ค่ะ
ผมจะรอ
<laughs> รอสักครู่นะคะ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยทำอะไรเนี่ยนี่มันเกลือนะ
ประธานเซี่ยกาแฟค่ะ
อย่า
นี่มันอะไรเนี่ย
ขอโทษด้วยนะคะ ตอนแรกฉันกะจะใส่น้ำตาล แต่ว่าน้ำตาลมันหมด ฉันกลัวพอคุณรู้คุณจะเสียใจ ฉันก็เลยปิดบังความจริงแล้วก็ใส่เกลือแทน ถึงแม้ว่าฉันจะหลอกคุณ แต่ฉันหวังดีกับคุณจริงๆนะคะ ฉันหวังว่าคุณจะเข้าใจฉัน
คือว่าประธานเซี่ยอย่าไปโกรธสิงวินเลยนะคะ เออเธอเธอไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งคุณหรอก เธอเพิ่งจะเป็นหัวหน้ารับผิดชอบโปรเจกต์เป็นครั้งแรก ทั้งอาทิตย์นี้ทำงานจนหัวหมุนวันๆได้นอนแค่สามสี่ชั่วโมงเองอะ
<laughs> ผู้หญิงยิ่งนอนน้อยยิ่งอารมณ์แปรปรวนนะคะ
ใช่ใช่ใช่
เรื่องตัวอย่างจะประชุมกันเมื่อไหร่
เออน่าจะเป็นวันศุกร์นะคะ
โอ้ย ใจฉันหล่นไปถึงตะตุ่มเลย
สิงวินกล้ามากขึ้นทุกวันแล้วเรื่องแบบนี้เก็บไว้คนเดียวไม่ได้นะเก็บไว้นานๆมันจะกลายเป็นโรคถึงตอนนั้นเราเป็นโรคทางจิตได้นะวันนี้ฉันบอกพ่อแม่เธอเรียบร้อยพวกเราไปปลดปล่อยให้สุดเหวี่ยงไปเลยไป
เอ๊ะ ไปไหนอะ
Good night，记得睡觉，So baby have a good night，迷人的微笑，So baby have a good night， have a good night， So baby have a good night， So baby have a good night， So baby have a good night，要记得睡觉， So baby have a good night，感觉更美好， So baby have a good night， have a good night， So baby have a good night。
ถ้ารู้แบบนี้ทำโอต่อที่บริษัทดีกว่า ยึดไมค์ไว้คนเดียวไม่ให้ฉันร้องด้วยซ้ำ ขอโทษนะตกลงใครอกหักกันแน่เนี่ย อืม
ไปนอนที่โซฟาสิ
คุณไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหมคะ กำลังทดสอบฉันอยู่เหรอ
ฉันว่าสีหน้าเธอดูไม่ดีนะ
งั้นรบกวนด้วยนะคะ
เธอจะไปไหม
ไป ไปค่ะ อืมหอมจังเลย คงจะแอบอู้บ่อยแล้วสิ อืม ฉันกินด้วย กระดูกหมูเปรี้ยวหวาน เกี๊ยว อืม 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 อืมอาหารมาแล้ว
จมูกดีจังนะ
อ๋อ มะเขือเทศผัดไข่กระดูกหมูเปรี้ยวหวาน มีเกี๊ยวด้วยของโปรดฉันหมดเลย อ่าประธานเซี่ย เยอะขนาดนี้กินไม่หมดมั้งอาหารเหลือทิ้งขว้างตัดโอกาสเติบโตของคนคนหนึ่งได้นะ
เธอไม่เห็นเหรอว่าฉันเอาข้าวมาสองกล่องอะอย่าพูดมากรีบกิน
คุณคือประธานเซี่ยที่ฉันรู้จักใช่ไหมเนี่ยโดนใครสิงอยู่หรือเปล่า ไม่มี ประธานเซี่ย จู่ๆก็ดีกับฉันคุณรู้อะไรมา
อยากให้ฉันรู้อะไร
เมื่อวานตอนเย็นที่ฉันมีเรื่องที่คาราโอเกะ
ว่าต่อสิ
เอ่อเมื่อวานตอนเย็น พี่สาวฉันมาหาฉันอีกคนที่ส่งข้อความผิดไปหาคุณน่ะจะลากฉันไปคาราโอเกะบอกว่าไปฉลองที่ฉันอกหัก
แล้วไงต่อ
เราก็ร้องเพลงกันจนดึกฉันก็เผลอหลับไปเขาก็กลับไปก่อน คุณรู้ไหมฉันเกือบโดนพวกค้ามนุษย์หิ้วไปอีกแล้ว
อืม
หืม ค้ามนุษย์เลยนะ
รีบๆกินข้าว กินเสร็จออกไปกับฉันหน่อย
ไปไปไหนคะ
พบลูกค้าไง
ค่ะ อืม
เชื่อไหมมันจะหายไปอ่ะหืมมันจะหายไป <laughs> มันจะหายไป
เอ๊ะเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
คุณเหอเก่งจังเลยค่ะ
นี่ อย่าเรียกผมว่าคุณเหอ เรียกว่าเหอเหอสิ
ไปกันเถอะ
อืม
ดูท่านายคงดีขึ้นเยอะ
ประธานเสี่ยครั้งหน้าจะมาเคาะประตูก่อนนะ
ค่ะ คุณ
ฮะผมเหรอ
คุณ เขาเขา
เฮอวี่ผู้จัดการของเจียวว่า พวกเธอเจอกันที่สนามกอล์ฟ
สวัสดีครับผมผู้จัดการของเจียวว่าเหอวี่
ผู้จัดการเจียวว่า
อืม จำได้หรือเปล่าครับคุณสิงห์
ประธานเสียฉันมีธุระขอตัวก่อนนะ
หยุดก่อน ขอโทษซะ
ขอโทษค่ะผู้จัดการเหอ
อ้ายคุณสิงห์ผมมีเรื่องจะถามคุณน่ะ
ว่ามาเลย
ผมชวนคุณมาร้องเพลงแต่กลับเอาไม้ตีหัวผมจะเป็นอย่างนี้ คิดว่าผมเป็นใครเหรอ
<laughs> ก็เข้าใจผิดไปนะ
พวกขี้เมา พวกขี้หลี หรือว่าแฟนเก่านะ
เพพวกค้ามนุษย์
เธอว่าไงนะ ฉันเหมือนพวกค้ามนุษย์ตรงไหน
ใช่ใช่ใช่ฉันมันตาถั่วเองฉันมันตาบอดฉันสายตาสั้นคุณไม่ต้องห่วงฉันจะรับผิดชอบค่ารักษาเอง
<laughs> เงินไม่สำคัญหรอกนะ แต่ชีวิตฉันอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะ
ฮะ
หมอบอกว่า สมองฉันกระทบกระเทือน มีเลือดคั่งด้วยอาจจะความจำเสื่อม
ไม่ขนาดนั้นมั้ง
เดิมทีฉันจะแต่งงานเดือนหน้าตอนนี้สมองฉันไม่ดี แฟนฉันจะแต่งงานกับฉันไหม
ขอขอโทษด้วยนะคะฉันไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้ถ้าคุณเป็นอะไรไปจริงๆฉันจะรับผิดชอบถึงที่สุด ถึงลำบากแค่ไหนฉันก็จะจ่ายค่ารักษาคุณ
เธอจะรักษายังไงอะ รักษาแผลในใจฉันได้ไหมเล่า จะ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 แต่งงานกับฉันเหรอ
พอแล้วนะ
ห่วงหรือไง
เขาแค่สมองกระทบกระเทือนนิดหน่อย
ฮะ
เขาเป็นพวกลัทธิไม่คิดจะแต่งงาน
จริงเหรอคะ
ไม่ต้องห่วงผู้หญิงที่อยากแต่งกับฉันต่อแถวไปถึงขั้วโลกใต้ถ้าเธออยากต่อแถวด้วยต้องนั่งเครื่องบินไปต่อถึงนู่นเลยนะ
สองคนคล้ายๆกันถึงจะคบกันได้ ได้ยินว่าผู้จัดการเหอเป็นเพื่อนของประธานเซี่ยตอนเรียนเมืองนอก ท่าทางอวดดีเหมือนประธานเซี่ยเป๊ะเลย เออคุณแข็งแรงก็ดีแล้ว ผู้จัดการเหอ นี่คือที่ฉันจัดการเอาไว้ค่ะ ข้อมูลโปรเจกต์อนันต์ทำความเข้าใจดูก่อน ต้องการอะไรก็บอกฉัน
พูดแล้วนะว่ามีอะไรให้บอกเธอ
ประธานเซี่ยสั่งไว้ว่าให้ฉันดูแลคุณ
อ๋อ งั้นไปเตรียมมื้อเที่ยงให้หน่อยสิ ฉันกินอะไรก็ได้ไม่เอาต้นหอมไม่เอาเผ็ดไม่เอาเครื่องในและแคลอรี่ไม่สูงช่วงนี้ออกกำลังกายเนี่ย
ผู้จัดการเหอ
หืม
นี่เพิ่งจะสิบโมงครึ่งเองนะคะ เราคุยเรื่องงานก่อนดีไหมคะ เรื่องการออกแบบ
ฉันยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะเธอก็รู้น้ำตาลในเลือดต่ำนะสมองไม่ทำงานอ๋อจริงสิเอาลูกอมมิ้นด้วยนะแล้วก็โกโก้ร้อน เข้มๆหวานหน่อยๆไปสิ
เชี่ยเคอ นายนี่สุดยอด ร้านนี้คนในพื้นที่อย่างฉันยังไม่รู้จักเลย ใช้ได้นะเนี่ย
เพราะฉันมีอาวุธลับ
มาชนหน่อย คุยงานจบแล้วมี plan จะไปไหนไหม ไปเที่ยวรอบๆสิ ซูโจวหางโจวอันจี เขาโมการ ก็ไม่เลวนะ ฤดูนี้อากาศดีสุดๆ อีกไม่กี่วันจะมีนิทรรศการเกมญี่ปุ่น รอดูจบแล้วค่อยกลับสิ จริงสิ อย่าลืมพาอาวุธลับของนายมาด้วย
น้ำตาลสองเท่าตามที่คุณสั่ง คุณเหอคะ คุณจะทำเสร็จเมื่อไหร่ล่ะคะ
ดูสถานการณ์ ไม่เกินเที่ยงคืนหรอกผู้ชายก็ต้องดูแลตัวเองไม่ว่างานจะรีบแค่ไหนก็ไม่ควรละเลยการนอน
เสร็จก่อนเที่ยงคืนเหรอคะ
เป็นไปไม่ได้ไม่เห็นได้ว่าฉันเพิ่งเริ่มทำ สักอาทิตย์หนึ่งละมั้ง
แล้วก่อนหน้านี้คุณทำอะไรอยู่ล่ะ
รักษาตัวไง คงเพราะสมองฉันยังไม่หายดีแค่ใช้ความคิดก็ปวดแล้ว เอ้ยก็เลยช้าหน่อยนะ
ถ้างั้นฉันกลับก่อนนะคะ
นี่ ถ้าจำไม่ผิดประธานเสี่ยบอกว่าให้เธอคอยช่วยฉันไม่ใช่เหรอฮะ
แล้วไงคะ
หากระดาษโน้ตให้หน่อยสิ
คุณ
อย่าเพิ่งโกรธสิฉันเพิ่งมาไม่คุ้นที่นะ เธอช่วยหาก็สมควรแล้วใช่ไหมล่ะ
เรื่องมากจริง
<coughs> ยาย เป็นอะไรไปอะงูงูงูไหนอะ
อย่าเข้าไปนะเผื่อมีพิษอะ
แล้วจะทำยังไงอะ
เบาเสียงหน่อย เออ เวลาแบบนี้ต้องเงียบเอาไว้ ปกติมัน ไม่โจมตีเราก่อน
จะทำอะไรอะ
ฉันจะเอาเสื้อคลุมมันไว้ แล้วเราก็วิ่งไปหายามนะคะ วิ่งสิ
อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่วิ่งสิ
เฮ้ย ทักษะเอาชีวิตรอดเนี่ยดีจังเลยนะ <laughs> ตอนแรกอะคิดว่าไร้สาระแต่ว่าตอนนี้นะสนุกดีนะยอดไปเลยใช่ไหม
คุณก็เลยเอามันใส่ในลิ้นชักแกล้งฉันให้มาหาแผ่นโน้ต
แหมแค่ล้อเล่นเองอะไม่คิดว่าเธอจะกลัวจริงแต่เธอก็กล้าดีนะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวสิอย่าโกรธสิไม่เห็นต้องขนาดนี้เลยอะ
ผู้จัดการเหอฉันไม่มีหน้าที่มาเล่นกับคุณหรอกนะลาก่อน
อุด นี่
ประธานเซี่ย
เซี่ยงไฮ้มีที่ไหนน่าเที่ยวบ้าง
ฮะ
ทำไมวันนี้เธอตอบฉันช้าจัง
ประธานเซี่ย ฉันมาออกแบบเกมนะไม่ได้ให้หัวหน้าอย่างพวกคุณโขกสับหรือล้อเล่นถ้าคุณไม่พอใจที่ฉันตอบช้างั้นคุณก็เพิ่มเงินเดือนให้ฉันสิเงินมาก็ตอบไวเองอะ เฮ้ย น่าโมโหจริงๆ
iQIYI。